ไปหรือเปล่า เห็นการเกิดการดับไหม นะถ้าเห็นใช้ได้ละ ในกุศลธรรมทั้งหลาย <coughs> เพราะสังโยชน์สามสิ้นไปเขาเป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในการเบื้องหน้า นะภิกขุทั้งหลายบุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆเป็นอย่างนี้แล ในบาลีเนี่ย จะใช้สามคำว่า โผล่ขึ้นมาเนี่ยทรงตัวอยู่ได้ เหลียวดูรอบๆนะ แล้วก็เห็นแจ้งรู้แล้วว่าฝั่งอยู่ทางนี้ เห็นฝั่งละนะ กำลังจะเตรียมว่ายเข้าหาฝั่ง แต่ยังไม่ว่าย นั้นโสดาบันเนี่ยยังพอใจในกามของมนุษย์ต้องเรียกว่ามนุสเกหิกาเมหิ กามของมนุษย์ หรือเรียกว่า มัชฌิมากามากามปานกลาง ถ้ากามเลวเนี่ยคือกามของ เปรตวิสัยกับเดรัจฉาน จัดเป็นกามเลวในนรกไม่มีกาม หาความ อร่อยหรือคุณของกามในนรกไม่ได้ รูปก็จะมีแต่รูปที่เลวเสียงที่เลวกลิ่นที่เลวรสที่เลวสัมผัสที่เลวเท่านั้น พระองค์บอกว่าสัตว์นรกเนี่ยอายตนะยังมีอยู่ แต่ตาจะได้เห็นแต่รูปที่ไม่น่าพอใจเท่านั้น หูจะได้ยินแต่เสียงที่ไม่น่าฟังเท่านั้น จมูกจะได้กลิ่นแต่สิ่งที่ไม่น่าสูดดมเท่านั้น โยมเกลียดอะไรเนี่ยโยมได้กลิ่น ตลอดเลยในนรกเนี่ย นะ ดังนั้นโสดาบันจะพอใจในกามของมนุษย์ ยังไม่อยากหลีกออกจากกาม แต่มีการ